Like a Hellcat.
ดีนะครับท่านผู้ชม
ไปต่อแฟนไปนั่งร้านจะได้ครบ
วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม
ทานบาร์กับเหล้า
Build a Boat for Treasure ใน Roblox นะครับ
ต้ม ไปนั่งตีโปม เสร็จแล้วไปต่อคลับ
อืม
เวลาตีหนึ่ง
วันนี้ก็ช่องเติมซ่า วันนี้
ออฟหนึ่งแถวรัชดากลับโรงแรมนอนพัก
เราก็อยู่ในช่วงเติมซ่ารีวิวนะครับ
ที่ซานวาตื่นบ่ายออกไปเที่ยว
วันนี้ผมจะมารีวิวเรือทั้ง
ดอลลี่อาย รัชดาแวะถึงทานข้าวรัชดา
สี่ลำของพี่ของผมนะครับ
กับโรงแรมนอนพักอาบน้ำแต่งตัวทุ่มครึ่ง
ก็ไปเริ่มโหลดไปเริ่มกันเลยนะครับ
ไปรูฟท็อปตึกมหานครกับน้องสองคนกลับประมาณห้าทุ่ม
หยุดอัดดิ
ไปร้านหมูกระทะต่อ ทานเหล้าอโศก
ก็พี่ผมกำลังจะโหลดนะครับ
เสร็จตรงนั้นก็ไปต่อคลับท็อปอีกท็อปวันไปสองรอบเลย
หยุดอัด
พี่ผมก็โหลดเสร็จแล้วนะครับแต่จริงๆมันก็ยังไม่เสร็จหรอกครับ
กลับโรงแรมอาบน้ำแต่งตัววอร์มอัพ ไปเคาท์ดาวน์ถึงตีหนึ่ง
นี่คือข้างในเรือนะครับ
นี่ข้างในเรือก็จะเห็นเป็น
ทั้งหมดสิบคนจากเคาท์ดาวน์เสร็จก็ชวนกินหมูกระทะ
มีเจ้า
หลังมีคอมมูนิตี้ถึงตีสองตีสามกลับโรงแรมนอน
เทอร์โบเยอะแยะเลย
ตื่นมาก็ไลน์ไปหาเพื่อนที่โรงแรมลงีมาถึงก็นั่งทานกาแฟ
ม เป็น
ไปธรรมทาเขาต่อซื้อ
อ่า มาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เช่ามอเตอร์ไซค์ไปดอยปุยลงมาหกโมงแยกย้ายอาบน้ำแต่งตัวออกจากโรงแรมสามทุ่ม
อ่า หลอดไฟเหรอ
ใบพัด
ไปร้านเหล้าข้างทาง
อ่าใบพัดเรือ
เที่ยงคืนกลับโรงแรม
หางเสือหรือใบพัด
ตอนทุ่มสองตื่นบ่ายโมง
ผมก็จำไม่ได้นะครับมัน
ทานข้าว
เรียกว่าอะไร
และนี่คือเรือจริงๆนะ
อะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสวนดอก
ครับ
กลับมาประมาณหกโมงเย็นแยกย้ายอาบน้ำแต่งตัว
ทำไม
ผมเกือบติดเข้าไปในเรือนะครับเมื่อกี้
ทุ่มสองทุ่มครึ่งไปร้านเหล้า คอมบาร์ถึงเที่ยงคืนไปต่อร้านหมูกระทะถึงตีสอง
นี่ครับเรือลำนี้ เรามาลองขับกันดูเลยนะครับ มันมีเรือชูชีพด้วยครับเราสามารถ
ไปต่อรถกลับโรงแรมไปเรียนไทย
ชูชีพได้เวลาเราใกล้ตายนะครับ
บ่ายสอง
ปล่อยลงไป
ซื้อของส้มตำกลับห้องนอน
เริ่ม
อืม
ยัง
ทำอะไร
เพื่อนมันบอก
ขอเข้าห้องวีไอพีก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป
แค่ทานทางไกลเที่ยวยังเหนื่อย หรือไม่กินหมูกระทะไม่ไปกิน
รีวิวห้องวีไอพี นะครับ ติด
เที่ยวทุกคืน
ทำไมมี
ดูดิ
นี่นะครับ ห้อง วี ไอ พี ก็จะมีเป็นตุ๊กตาสองตัวนะครับ
มีชุดมัน
ส่วนแล้วก็จะมี
รีวิวกระจก กระจก
นี่คืออะไรนะมันไปทำอะไร
เป็นสิ่งนี้นะครับ
ใน
เป็นไม้กระทาและของตกแต่งมากมาย
นั่งอย่างนี้เที่ยวแหลกสะบัดหน้าใสเลย
ที่กระจกนะครับ ก็จะได้
ไปทำตายแคลรี่
เราก็จะมีการปิดบล็อกทองเอาไว้ และ
คืออะไร
เราก็จะ ทำให้มันล่องหน เราก็จะสามารถมองไปนอกหน้าต่างได้โดยที่รู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นนะครับ
นั่งทานข้าวแตกได้ เหตุผลให้กำลังใจที่เหมือนสุพรรณบุรี
แล้วก็จะมีดาบแล้วก็
แค่อ่านเคลื่อนไหวได้ยังยังเหนื่อย
ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็นี่คือห้อง วี ไอ พี นะครับ จะปลอดภัยเป็นพิเศษ
มาเริ่มกัน
เนอะ โรงเรียนสุวิชา คณิตศาสตร์
ปล่อยสายฟ้า
คอม ไทยโควิด
สาม สอง หนึ่ง ไป
อ่านแล้วมัน
อาวุธลับนะครับ นี่คืออาวุธลับใน
ตื่นบ่าย เที่ยวยาม
วิ
การ
เช้าตื่นบ่ายเที่ยวยามเช้า
ว
พุ่งไป
โอ้พูดต่อดิ
ก็ ผมอาจจะ ถ้าไปถึงนะครับ ผมก็จะอัดต่อ แต่ถ้าไปไม่ถึงก็ ผมก็จะตัดแล้วก็ ไปเรือต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปก่อนนะครับ ถ้าถึงผมก็จะ เอาออกมาให้ดูนะครับ
มันเนี่ย
ตอนนี้
ไฟ
เรือเราก็กำลังจะพังนะครับ
คือต้องไปลบเข้า
ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดไปถึงหรือเปล่านะครับ
แต่น่าจะถึงแหละเพราะรู้ว่าเรามีบล็อกทองกันเนาะ
ถ้าผมผ่านด่านนี้ไปได้ผมก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ นอกจากผมจะหลุดออกจากเรือลำนี้นะครับ
ไก่เนื้อ
โหโดนระเบิด
ยังมีห่อหนึ่งนะ
เลยเยอะ
ยังมีห่อหนึ่งนะ
โดนระเบิดจนเก้าอี้
อืม
เขาแกะไปแล้วใช่ไหม
ระเบิดไม่สามารถบังคับได้
หมายถึงไก่ปลาห่อหนึ่ง ไก่ปลาไก่
ส่วนตุ๊กตาตัวนี้นะครับก็
กี่ห่อ
ไปไหน
ยังอยู่ยงคงกระพันรอดมาได้แต่ตอนนี้
ไม่แต่แกเอาข้าวห่อ มากินใช่ไหม กินไก่ไปแล้ว
ผมไม่รู้นะครับทำไมอยู่ๆผมถึงหัวล้าน
โดนระเบิดไง
เอ้ย โดนไล่ออกมาจากห้อง
สะบัดมือฉันเลยเหรออยู่มากอยากกิน
อ่า
รู้สึกรำคาญมาก
อืม
กลับไปกินก่อน
ถ้าผ่านก็ ผมจะดีใจมากเลยนะครับ
อ่ะ
คงผ่านแล้วล่ะ
รำคาญที่มาป้อมเนี่ยเหรอ
แต่ทำไมฉันออกมาข้างนอก
ประชุมอยู่ออกไปรับกาแฟประชุมอยู่
ทำไมผมออกผมก็เด้น
ร้าน
เลื่อนเลื่อนหน้า
ออกมา
ตำรวจ
ทิ่ม
ชุมเออกูทำทุกอย่างเลย
ปับ
เอาแล้วใครแกะให้แกกินใครพาลูกกินข้าว
โอเคนะครับผมก็ กลับไปที่ฐานดูว่าได้เงินเท่าไหร่
ไม่อะไรก็ไม่ทำ
อ๋อก็ทำอยู่แล้วก็เขาเขาจะต้องทำงาน
โอ้ได้เก้าสิบ ก็ ก็ มาถ่ายกันต่อที่ green screen นะครับ เดี๋ยวพี่ผมก็น่าจะ อืม โหลดเรือใหม่มาแล้วนะครับนี่ครับ
มันโหลดมานานแล้วไอ้บ้า
ก็นี่ก็คือ green screen ที่ผมทำไว้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่เรียกว่ารีวิว ผมแค่มาโชว์เฉยๆ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอีกผมอาจจะมารีวิวนะครับ ส่วนนี้ก็คือรถที่
ด้านในนะครับมันคือด้านในของรถนะครับผมวางล้อแบบนี้เพื่อทำให้ล้อมันไม่โดนชนง่ายครับ
ครับ
มันจะได้ไม่พังครับ
ครับ แต่ทำไมมันออกมาอย่างเงี้ย
ฮะ
ทำไมมันกลาย เปิด แต่ตอนนี้ เดี๋ยวผมก็ต้อง ผมจะลองเอา green screen ออกไปแล่นนะครับ
ข้าวเติม
ไม่
ส่วนอันนี้ก็คือรถจริงนะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ
วิธีบังคับในมือถือก็จะ
นี่ไงนะเอาอีกแล้ว
เป็นให้ไปข้างหน้าแล้วกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ไปได้เลยครับ ไม่ต้องเซตปุ่มอะไรทั้งนั้นไปได้เลย
เอาที่เธอไม่ทำมัน
ไม่เอาแล้ว
ตกใจก็เลย
เละเทะ
หนอน อ่ะหยุดบิน
เย่
ทำ
รถบ้าอะไรก็ไม่รู้บินได้ด้วย
หนอนหนอนหยุดบิน
<laughs> ก็เดี๋ยวตัดไปเหมือนเดิมนะครับผม
ยังไม่ต้องตัด
เดี๋ยวผมก็
เอามานี่เดี๋ยวพูดเอง
ก็เดี๋ยวส่งให้พี่ผมพูดนะครับ
คลิปต่อไปอยากอยากให้ผมทำอะไรกับน้องก็ได้นะครับ ให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ผมกับน้องทำได้ก็ ก็ดีนะครับ ผมก็อาจจะทำแต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ผมทำไม่ได้ก็ผมก็อาจจะไม่ทำนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ทุกเกมนะครับ อยากให้เล่นเกมไหนก็ได้นะครับ อยากให้เล่นเกมเป็นเกม Build a Boat หรือเกมอื่นๆก็ได้นะครับ รอบนี้ผมก็มาแค่รีวิวรถเฉยๆครับ ซึ่งรถพังแล้วนะครับ เพราะว่ามันโดนระเบิดนะครับ แล้วผมก็ตายครับ เอ็กซ์ ดี อื้อ แอะ ตายสงบศพสีชมพูเลย
ก็ได้เงินเท่าไหร่ ได้มาตั้งเจ็ดสิบเลยอ่ะ สำหรับใครที่อยากเป็น Royal Member นะครับ ก็ให้ อ่า ไปสมัครกลายเป็น Member แล้วก็ ทำอะไรก็ได้ให้คุณได้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณก็จะได้ไต่ขึ้นมาจากโลจาก Member ธรรมดากลายเป็น Mega Member และกลายเป็น Royal Member นะครับ Royal ถ้าถามว่า Royal Member ดียังไงก็ถ้าคลิปนี้ถึง สิบไลค์ผมก็จะมาบอกให้นะครับ
ยี่สิบ
ส่วน ยี่สิบไลค์ผมจะมาสอนวิธีทำรถบัสอันหนึ่งแต่ผมยังไม่รีวิวนะครับ ส่วนอันนี้ก็
วันนี้นะครับผมจะมาสอนบั๊กอันนึงนะครับ เป็นบั๊กที่รีบร้อนมากนะครับ มันดูนี่ครับ เราต้องนั่งเก้าอี้นะครับ
เออ
แปะเค้กสองอันนะครับ หาเค้กแป๊บ แปะเค้กสองอันไว้ตรงกลางนะครับ แปะแปะ จะแปะพิซซ่ากี่อันก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำสักสองอันก็พอครับ แปะตรงบนเค้กครับ แปะ แล้วเราก็แปะเก้าอี้ครับด้านบน ปิ๊บ แล้วเราก็จะได้ เออเดี๋ยวไม่ติด แป๊บหนึ่ง ทำไมไม่ติด อ๋อ รู้แล้ว ปิด anchor ด้วยนะครับ ผมลืมบอก ได้แล้ว What เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บตัดแป๊บตัด
ก็ตัดนะ ก็มาต่อกันนะครับ คราวนี้ผมจะลองทำบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แปะเค้กสองอันนะครับ ที่ตัว ผมก็จะเอาพิสตันวางไปสองอัน บะ บะ และผมก็จะเอาเก้าอี้นะครับ มาแปะ แปะ ตรงนี้เลยครับ แล้วก็ ขึ้น เย่ เฮ้ย
นี่ครับของผมเป็นหัวของเต็มเป็นตัวแล้วก็หัวเลยนะครับ
นี่เลยครับ แล้วก็สามารถวิ่งเล่นได้นะครับ
โอเคครับ มาต่อกันครับ เรื่องรีวิวครับ
นอกเรื่อง
นี่นะครับ นี่คือเป็น race track ของผมนะครับ ซึ่งมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์มากครับ แต่มันก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ นี่นะครับ หัว หัวยืดแข่งรถนะครับ
นี่นะครับ จริงๆมันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเราสามารถดูผ่านกระจก เราก็จะตัวขาดแบบนี้เลยนะครับ แง่ จริงๆก็มีอีกวิธีหนึ่ง อึ๊บ เกาะไว้แล้วก็นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนไม่ได้ดูผ่านกระจก แต่พอดูผ่านกระจกมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ อืม ลอยได้ ขึ้น ขับไม่ได้ เพราะว่าติดบล็อกเขา แปะ ขับแล้วอืม
อุ้ย thank you
อ่า อือ
Race track อันนี้มันอาจจะทางเล็กไปหน่อยนะครับ
เย้
ผมว่าผมควรทำทางยาวขึ้นและใหญ่ขึ้นนะครับ
จริงๆ ตอนนี้ จริงๆ บั๊กนี้นะครับ ที่ผมใช้ เออ บั๊ก อันนี้เนี่ยครับ เราสามารถให้เพื่อนขึ้นไปที่สูงได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้เขาติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องช่วยเขา
ใต้ใต้รถเนี่ย อืม ไม่ออกใช่ไหม
นี่ไงครับผมไปนั่งบนหัวเขา
ไม่ออกใช่ไหม โอ้ย
มานั่งบนหัวเร็ว บอสมานั่งบนหัว
อ่ะ
นี่นะครับ แล้วก็กดปึ๊บ ขึ้น นี่ครับ เพื่อน เพื่อนของเราก็จะขึ้นไปอยู่ที่สูงนะครับ ยิ่งทำบั๊กสองคนก็ยิ่งสูงนะครับ นี่นะครับ นี่ของผมหัวอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนขาผมอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ นี่
โอเคครับ เรามารีวิวอีกอันสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือ หุ่นยนต์นะครับ
อ๋อแล้วรถบัสอะ
ล้อเล่น มันก็คือ รถบัสของผมนั่นเอง ที่ทำเงินให้ผมเป็นพันเลยนะครับ อันนี้ผมก็ตกแต่งเติมให้มัน ให้มันดีขึ้นนะครับ ให้มันแข็งแรงขึ้นเยอะเลยครับ
แต่บั๊กนี้เรา ไม่สามารถ
ไม่เจอเนี่ย
ใช้กับ การที่ เราไป ผ่านสีดำๆนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะระเบิดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มันระเบิดยังไง
อ่ะแกรีวิวไปก่อนเลย
แต่ผมติดอยู่นะครับ ผมก็ออกไปไม่ได้นะครับ
ลูกอมภาษาอังกฤษคืออะไร
แคนดี้
เออ นี่นะครับ แล้วก็มีอีกบั๊กหนึ่ง เอ้ย เขียนผิดอัน อ่ะนะ
แคนดี้
นี่นะครับ มันเป็นบั๊กที่ทำให้เราจะสามารถเป็นตัวเล็กได้นะครับ เดี๋ยวนี่มันตัวสูง
ไหน
ปุ๊บ โอเค แล้วเราก็จะต้องเอาบล็อกมานะครับ สอง สองบล็อก ไว้ข้างหลังเรา ปุ๊บ ปุ๊บ เอา ปุ๊บ แล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ อ้าว ไม่ติดอ่ะ
มันทำได้แค่ในคอมแล้ว
หรือต้องเปิด Anchor Block ปุ๊บ เอา ติดไม่ได้เลย ไม่ได้นะ
ต้องทำเป็นตัวเหลี่ยมหรือเปล่า
อ่ะลองดูดิ
เอา candy มาให้หน่อย ขอ candy หน่อยฉันจะกิน candy ก็ให้มันลอย จึบ จึบ ปึ้ง นี่อะครับ
อ๋อได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
มันต้องอะไรอ่ะ
ทำเป็นตัวเหลี่ยมมั้ง นี่ครับ ผมก็กลายเป็นตัวเล็กแล้วนะครับ
ทำไมอะทำไม่ได้เน่
ต้องทำเป็นตัวเหลี่ยมไง เปลี่ยนชุดมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่มีวัน ทำตรงนี้ใช่ปะ ตัวเตี้ยไปเหรอ
ตัวเตี้ยวแก
โอเคนะครับ เรามารีวิวเรือบัสกันนะครับ โอ้วันนี้ออกทะเลไปไกลเลย ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดไปที่แมกเนตนะครับ แบบนี้ แล้วเรือก็จะไปเลยนะครับ แล้วเราก็ จะสามารถกดขึ้นเพื่อให้มันไปเร็วขึ้น แล้วก็ไม่ตกน้ำด้วยครับ มันดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นเรือบัส
ยิงปืนใหญ่
ผมอาจจะสอนถ้าเกิดได้ถึงห้าสิบไลค์นะครับ
ผมจะสอนวิธีทำ เรือลำนี้เป็นเรือที่ เราควรรู้ไว้นะครับว่ามันทำยังไง
จริงๆทุกคนเขาก็สอนหมดแล้วแหละ แต่แต่เราเอาไลท์แล้วก็ จะสอน
ถ้าอยากสอนมากแต่ต้องการไลค์
นี่ครับผมก็ติดเจ็ตเพื่อชะลอความเร็วและทำให้มันสามารถไปในทิศทางที่เราต้องการได้นะครับ
ต้องการยอดวิว
ด่านนี้ด่านสุดโหดที่มีระเบิดเต็มเลย แต่เราสามารถผ่านได้แบบ easy ครับ โอ้ my god อุ้ยโดนระเบิด
มันไม่ใช่ระเบิด มันคือปืนใหญ่ของเราเนี่ยแหละ
นี่นะครับ คือเราจะต้องแบบ จะต้องพยายามบินขึ้นอยู่ตลอดนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะโดน
อันนี้
โดนพื้นก็ได้ครับ
ถ้าเราลงไปข้างล่างไปโดนนี่เราเขียวเลย
ด่านนี้ด่านอะไร โอ้ หืม
เราต้องผ่านด่านมาให้ได้ เราต้องผ่านให้ได้
นึกว่าจะเป็นด่านง่ายๆ เพิ่งโหลดนี่เอง
จริงๆคลิปนี้ผมอัดมาสองรอบนะครับ รอบแรก ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมเผลอลบ ไฟล์ไปดังนั้นผมก็เลยไม่สามารถลงคลิปแรกได้
เผลอลบแล้ว เผลองั้นเหรอ
ก็กระโดดลงมาเลยครับ มันเร็วมากจนแคนดี้ที่ผมกินไปมันยังไม่หมดฤทธิ์เลยนะครับ ตอนนี้ผมยังตัวเล็กอยู่เลย ตัวเล็กมากเนี่ยครับ
ได้เงินเยอะด้วยนะครับ
นี่ นานๆทีจะทำได้ครั้งหนึ่ง
และมีเรืออีกเรือนึงนะครับ ที่ผมคิดว่าควรจะปรับแต่งนะครับ คือเรือนี้ครับ ซึ่งผมสร้างมาเล่นๆนะครับ โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
คนตัวเตี้ย เอ๊ะ อัดอยู่ วาร์ปกลับมา วาร์ปไป รีสปอน ได้เงินเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็เยอะอยู่นะ
ใช่นะครับ มันได้เงินครบด้วยครับ บั๊กเมื่อกี้ครับ นี่ครับ นี่คือเรือลำลำที่ผมคิดว่ามันดูแปลกๆ แต่ว่ามันก็ได้นะครับ มันแข็งแรงด้วยครับ ถ้าเกิดเวลาประตูพังเราก็สามารถยืนอยู่ใต้คานมันได้ครับ
นี่ ขอเข้าประตูหน่อย
กดลั่น
กดลันช์กดอาหารกลางวัน
พุ่ง นี่ครับ เราสามารถพุ่งได้ด้วยครับ แล้วแต่เรือลำนี้มันศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดี แล้วก็ผมกดปิดเจ็ตยากด้วยครับ มันไม่เหมือนเรือของ เรือลำนั้นนะครับ ที่มัน เป็นเรือแบบเรือใหญ่ๆ ที่มันจะมีเจ็ตเยอะๆครับ เรือลำนั้นเราสามารถกดปิดง่ายๆครับ แต่เรือลำนี้เรากดปิดยากครับ เพราะว่าด้านบนก็กดปิดยากเหมือนกัน เพราะมันอยู่ข้างในครับ วิว อ้าว อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยเราไปถูกทางใช่ไหม อ๋ออ๋อติดละติดละจบละ โอเคเราไปถูกทางโอ้ย นี่นะครับนี่คือความยากในการบังคับนะครับ จริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เจ็ตนะครับเราก็กิ้งไปได้ครับแต่ว่ามันช้าครับ ผมเลยติดเจ็ตให้มันครับ แล้วเราก็เปิด collision ให้มันสามารถทะลุได้ด้วยครับ แล้วเราก็ติดครับโอเคครับเราหายติดนะครับ เรือลำนี้เป็นลำที่ปลอดภัยมากนะครับเพราะว่ามันมีไอ้นี่ด้วยครับ เป็นที่ป้องกันเราจากภัยพิบัติต่างๆที่จะเข้ามาหาเราครับ
เขาเรียกว่าบาเรีย
มันเป็นบาเรียครับ แล้วเจ็ตผมก็อีกละ Stop Stop it เออเจ็ตหมด นี่ครับเรือลำนี้มันปลอดภัยสุดๆไปเลยนะครับ แม้ผมจะตายด้วยเรือลำนี้ตลอดก็ตาม แต่มันก็ปลอดภัยจริง เราสามารถเปิดบาเรียได้ทุกอันเลยนะครับ ประตูพังเราก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราอยู่ในบ้านครับ อืม แล้วจริงๆผมได้สร้างหลังคา ที่เป็นแบบไม่มีไม่มีสีสัน
เก้าอี้หายหมดแล้ว
เพราะว่าผม ได้ทำให้มัน transparent ไปแล้วนะครับ เนี่ยครับมันเป็นหลังคาเพื่อป้องกันด้านบนไม่ให้มันระเบิดครับแต่ตอนนี้มันระเบิดไปแล้วครับ แต่หลังคาไม่พังครับ
เลขอย่างนะก็คือตอนเนี้ยฉันกำลังกลับหัวอยู่เนี่ย
อ่าโอ้แบบ ระเบิด help me help me ด่วน help me เลย
นี่คือนะครับ
นี่ครับเรือลำนี้มันไม่ได้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมันปลอดภัย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มั้ง
เลยเราเลยตายครับ
อันนี้มันไม่เน้นผ่านนะครับ
อันนี้มันเน้น
<coughs> มันเน้นใช้พื้นที่น้อย
แล้วก็ความปลอดภัยด้วยครับ เพราะมันสร้างมาจาก
ใช่ครับทุกอย่างมันน้อยอ่า
ยกเว้นความปลอดภัยที่มีทั้ง
อ่า
obsidian และบล็อกโกนะครับ ทั้งคันมีสองอัน โอ้
อืม
ยตกน้ำ
อืม
หัวร้อนแล้วโอ้ยไฟ
เออ เออ
หัวร้อนแล้วไปต่อยกับหินหน่อยโอ้ย
เจ้าของเรือตายแล้วนะครับ ผมก็ตายด้วยนะครับ เพราะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับ
โดนอะไร โอเคครับคลิปนี้
ก็
คง
จบ
หยุดก่อนแล้วนึงตัดก่อน
เพียงเท่านี้นะครับ ก็พูดใหม่อีกรอบนึงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Term Zzzaaa มีกำลังใจไปทำคลิปต่อด้วยนะครับถ้าเกิดมีอะไรอยากให้พวกเราทำก็กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ